ไปค่ะ start start ค่ะ start อีสัตว์ไม่ให้อะไรเลยเหรออีดอกทอง อีดอกทองนายนังเฮเหยียดแหมมหัวดอ ไปต่อนะคะ ไม่ต้องรอช้านะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ต่อเลยค่ะ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ทุกคนเข้าใจปะ ได้มัน ได้มัน ได้มันติดเหงือก ได้เบือกติดฟัน 35,000 นะคะตอนนี้ อาค่ะ หาวให้ดูเลยหนึ่งทุกคน <laughs> กันเองปะล่ะ ก็เล่นจริงๆอะ โอเค 37,000 แล้วค่ะทุกคน มันก็ไม่ได้ ก็เลิศอยู่เด้อ เราก็กดไปหน่อยเนาะ ไปสิ ไปสิคะ รออะไรล่ะคะ คูณ 12 ไปเลยสิคะ ไปสิเลยสิ สิคะ ไปสิคะ ไปสิคะ ไปเลย ไปเลย ไปสิคะ ไปเลย ไปเลย ไปสิคะ ลุยค่ะ ลุยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายด้วยนะคะ วันนี้เราได้ไป 40,000 นะคะ จากทุน 10,000 นะคะ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ได้กำไรมา 30,000 ก็ถือว่าไม่
Back it up, baby.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงของทุกคนนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นจ้า ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เข้าใจเนาะ บาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Gen Z88 นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะ ไม่ติดเทิร์นผ่านระบบอัตโนมัตินะคะ กับ Gen Z88 น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะ แถมสมัครก็ฟรี True Money ก็ใช้ได้นะคะ ทุกคนเหมือนเดิมทุกๆครั้งยังเหมือนเดิม ทุกอย่างยังเหมือนเดิมและอะไรแปลกใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะ ผ่านช่อง YouTube เหมือนเดิมนะคะ ถ้าจะมีแบบโปรโมชั่นดีๆ หรือว่าอะไรดีๆ จะมาบอกทุกคนเหมือนเดิม ตรงนี้เรามีงบอยู่ 17,000 นะคะ แล้วก็เราจะเบ็ดที่ 400 400แหละเนาะ หรือ 200 ดี 200 แล้วกันอะ เราให้มันเล่นเหมือนเดิมนะคะ เป็นเกม ชื่อเกมว่า Groundhog Harvest นะคะ มันจะมีเขาเรียกอะไร มี Y 2 ตัวปะ มี Y 2 ตัว แล้วก็มีอะไรนะ มีต่างๆ รู้สึกว่าหัวหอมอ่ะจะถูกสุดนะคะ แล้ว เอ้ย ถูกแล้ว หัวหอมจะถูกสุดนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ พริกหวาน พริกหวานปะ พริกหยวก หรือว่าอะไร จะแพงสุดนะคะ ก็มาลองดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะหมู่หรือจ่านะจ๊ะ ว่าน้องจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ มาลองดูกัน อ่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ Y ก็จะมี Y ตัวจะเป็นกระรอก จะเป็นกระรอกที่ชูแบบชูกล้ามนะคะ แล้วก็เป็น Y วายที่กระรอกมีปลอกคอจะมีวาย2ตัวนะคะก็ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ลองดูไปกันต่อค่ะ ได้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ยกูเนี่ย วันนี้เราก็กดเป็นออโต้นะคะ ก็คือให้มันเล่นนะคะ แล้วเราก็ทำอะไรดี ทำใจไม่ให้รักเธอได้ปะ เอ้ยไอ้เต้า ไอ้เต้าบ้า อ่ะ พริกหยวกนะจ๊ะ ไม่ลงอะไรมาให้กูหน่อยเหรอ อ่ะ มันยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง อ่าฮะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง อ่าฮะ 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 ไปดิครับ ไปดิครับ ดูสิครับ ดูสิครับ อ่ะ มันก็จะปานกลางมั้ง ไม่แน่ใจ ลองดูกันนะคะทุกคน มาเล่นให้ดู เพราะว่าไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกัน มันดูแปลก นี่ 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 กระรอกใส่ปลอกคอกับกระรอกชูกล้าม อ่ะ จะได้ จะเข้าไหม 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 จะ โอเค ไม่เข้านะคะ ไม่เป็นไร เราเล่นกันต่อนะคะ ให้ทุกคนดู เล่นกันต่อ เล่นกันต่อ ไปต่อ ไปต่อ ไป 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 ไปต่อ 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 ไป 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 ไปต่อ เฮ้ย อยากเปิดเพลงว่ะ มีเพลงอะไรให้ดูบ้างวะ มีเพลงอะไรให้ดูวะ มีเพลงอะไรให้ฟังบ้าง ทุกคนอยากฟังเพลงนี้มากเลยอะ เหมือนเพลงนี้เริ่มดัง เอ้ย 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 คูณ4ค่ะ โอเค 4ละ โอเค ไม่ธรรมดาอยู่นะ แตกยากเหรอ ก็ไม่ปะ โอ้ อีแซด อ่ะ ต่อค่ะ ต่อค่ะ ลงมาค่ะ ลงมา โอเค มัน โอเค 17,000 แล้วค่ะ ทุกคนเหมือนเพลงนี้ อะไรนะ ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นเพลงของคุณ อะไรสักอย่างอะ เลิศนะเพลงเนี้ย เอาดีๆ ไม่ธรรมดา เปิดคอไปด้วย เพราะว่าอยากฟัง เล่นไปด้วย แล้วก็เปิดคอไปด้วย เราต้องหาอารมณ์สุนทรีให้ชีวิตนะคะ เข้าใจปะทุกคน เราต้องหาอารมณ์อะไรต่างๆ มาใส่ มันจะโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ถ้ากูลง YouTube เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็โอเคอยู่ จึงแงนมองดาวบนฟ้า เพราะเธอเจอเขาเธอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เข้าแล้วหรือเปล่า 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 อีสัตว์ เข้าแล้วหรือเปล่า อีเหี้ย มาค่ะ มาค่ะ ไอ้เหี้ย เมา เมา เอ้ย แต่เกมน้องน่ารักอะ ไม่กล้าพูดคำหยาบเลยอะ เพราะว่าน้องดูน่ารักเกินไปอะ มันเข้ากับหน้าตา เรารู้สึกว่าเราต้องคีปลุกปะ เราต้องคีปสักนิดแหละ ถือว่าขอกันได้ไหม ได้ไหมคุณพี่ ไปกันค่ะ หอมถูกสุดค่ะ อีสัตว์เนาะ ไม่เป็นไร แต่พริกหยวกก็คือไม่แตกให้กูบ้างเหรอ พริกหยวก ก็คือไปดูเมื่อกี้เหมือนกับว่าจากที่การที่ศึกษามานะ เอ้ย ดูมีความรู้ปะ จากที่ศึกษามาก็คือพริกหวานจะแพงสุดนะคะ แล้วก็เราเล่นเว็บตรงเว็บจริงนะคะ เว็บแท้แน่นอนกับ Gen Z88 นะคะ กับน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะ เว็บตรงเว็บแท้แน่นอนจะไม่ คือเว็บแท้เว็บตรงมันก็จะทุกอย่างมันก็จะระบบมันก็จะโอเคหน่อยอะคุณเข้าใจปะ คือมันจะเป็นเว็บที่เล่นแล้วมันก็จะไม่ค้างอะ คือถ้าเล่นเว็บเอเย่นมันก็จะแบบอาจจะมีหลอกแหลกหลอกแหลกอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ย ก็ระวังกันด้วยนะคะทุกคน ถ้าเล่นก็อยากให้เล่นไอ้อะไรของดีๆนะคะ จะได้รวยไปด้วยกัน เผื่อทุกคนได้แล้วเกิดมัน เอ้ย ระบบค้างขึ้นมา มีคลิปก่อนหน้านี้ที่แสดงให้เห็นแล้วว่าอุตส่าห์เข้า free spin แต่เล่นไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเล่นเว็บเอเย่นไง แทนที่แบบตอนแรกดวงมาและอีสัตว์ ต้องมาเสียหายหลายแสน กับอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เล่นให้ทุกคนดูจะได้รู้ว่า อันไหนดี อันไหนไม่ดีนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ เปรียบเทียบให้ดูแล้วกันว่า เว็บจริงเว็บแท้มันเป็นยังไงนะคะ เว็บตรงนะคะ มันเป็นยังไง มันดีกว่ายังไงนะคะ ก็ลองดูนะคะทุกคน ลองดู ลองดู ลองดูนะคะ เพราะว่าด้วยความเป็นห่วง ด้วยความรักและหวังดีจากหัวจิตหัวใจของน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Gen Z88 เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีเพิ่มเติมคนไหนเป็นคนเดิมตลอดไปตลอดกาลละนานเทินเป็นไงชอบหรือเปล่า ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายได้นะคะ Big Win เข้าไปเลยจ้า 2,000 3,000 4,000 5,000 5,000 7,000 8,000 จ้า โอเค ไม่ธรรมดานะคะ วันนี้มาเล่นพอหอมปากหอมคอ ละกัน มาเล่นพอแบบมีตังกินหนมกรุบกริบละกันเนาะ ไม่ต้องเล่นแบบเอาเป็นเอาตาย มาเล่นให้ทุกคนดูว่าแบบว่าถ้าเป็นน้องจี้ น้องจี้ก็แบบ ก็เข้าใจทุกคนนะ แบบบางทีก็ไม่ได้อยากเล่นให้แบบว่าเหี้ยอะไรขนาดนั้น แต่ก็เล่นแบบกรุบกริบ อย่างนี้ดีกว่า พอให้มันคืนทุน พอให้มันแบบมีกำไรเข้ามาหน่อย หมื่น สองหมื่น อะไรก็ว่ากันไป ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เข้าใจได้นะคะทุกคน ก็อยู่กันกับ Gen Z88 นะคะ ไม่ฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะ ไม่ติดเทิร์นผ่านระบบอัตโนมัตินะคะ กับ Gen Z88 นะคะ แถมสมัครฟรี True Money ก็ใช้ได้นะคะ สามารถทักไปได้เลยนะคะ แล้วก็ Gen Z88 น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายก็จะมีเขาเรียกอะไรนะคะ ลิงก์ใต้ description นะคะ สามารถ ทุกคนสามารถไปพูดคุย จะมีลิงก์ กลุ่มพูดคุยกันอะใน Telegram นะคะ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ ไปแบบ เอ้ย น้องจี้ ไปเกมนี้ช่วงนี้เล่นเป็นไงบ้าง หรือว่าน้องจี้คะมีเกมแนะนำหรือเปล่า หรือถ้าทุกคนแอดGen Z88 มาก็จะมีแนะนำตลอดนะคะว่า ช่วงนี้เกมไหนกำลังมาแรง ช่วงนี้เกมใหม่เป็นเกมไหน ช่วงนี้เกมไหนเล่นได้บ้าง ช่วงนี้เกมไหนมาใหม่บ้าง หรือเกมไหนช่วงเวลาไหนเล่นดีเล่นเก๋อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ สามารถกดลิงก์ใต้ description เลย หรือว่าถ้าอยากคุยแบบ เอ้ย คิดไม่รู้จะทำยังไง สามารถนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คอมเมนต์ใต้ YouTube นะคะ ก็สามารถน้องจี้ก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าดีใจที่ทุกคนยังคิดถึงกัน ก็จะตอบทุกคนค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จะตอบทุกคนจริงๆนะคะ ทำให้ทุกคนเหมือนครอบครัวเดียวกันพูดอยู่เสมอนะคะ ดราม่าปะ ก็ไม่ได้ดราม่า แต่ว่าก็นิดนึง <laughs> ก็ไม่ได้อะไร ก็แบบอยากจะแบบว่าแนะนำอะไรดีๆให้ทุกๆคนไง สมมติว่าทุกคนแอดมาในกลุ่ม Telegram อย่างงี้ใช่ปะ เราก็จะมีพูดคุยกันหลายๆอย่าง อย่างเช่น เขาเรียกอะไร ก็พูดคุยว่าช่วงนี้เล่นเกมไหน หรือว่าอยากคุยเรื่องส่วนตัวก็ทักมาได้ แบบปรึกษาไง ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นครอบครัวอยู่กันแบบครอบครัวอะไรอย่างงี้ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ กับ Gen Z88 นะคะ สามารถไปกด กันได้เลย มีลิงก์ใต้ description เขียนให้หมดทุกอย่างแล้วนะคะ หรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ แอด Gen Z88 ไปได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อยากคุยเอ้ย เว็บเอเย่นมันเป็นยังไงอะ เว็บตรงมันเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไปพูดคุยกันได้นะคะ ก็พร้อมตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าว่างนะคะ ไม่นอนนะคะ ไม่ทำเหี้ยอะไรหรอกวันๆหนึ่งเลยอีสัตว์ ก็ สามารถนะคะ ทุกคนสามารถจริงๆเลยนะคะ สามารถไปกดได้เลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรา ครบและ ออโต้ครบและ ก็ เราเอายังไงต่อดี จะเล่นอะไรต่อกันดีคะทุกคน จะทำอะไรต่อกันดี ทุกคนว่าเราควรจะเล่นต่อไหม เพราะว่ามันก็ได้กำไรแล้วนะ เอาจริงๆ คือกูหมดแต่โม้อะ จริงๆมันก็ได้กำไรแล้วนะ หรือว่าเราจะเล่นต่อ หรือว่าเราจะพอแค่นี้ หรือว่าเราจะไปแล้ว หรือว่าเฮ้ย หรือว่าเราจะยังไงนะ เอ๊ะ ทุกคนช่วยคิดหน่อย อ่ะ ให้เวลาคิด 5 10 นาที 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอายังไงทุกคน ทำไมไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก มันเกินไปปะ มันเกินไปหรือเปล่าทุกคน เอาไงดีวะ หรือว่าเราจะไม่เล่นต่อ หรือว่าเราจะเล่นต่อ หรือว่าเราจะไม่เล่นต่อ หรือว่าเราจะเล่นต่อ เอาไงดีวะ ขอคิดก่อน ก็ อ่ะ พูดก่อนดีกว่า เผื่อจะได้แบบมีอะไรฉุกคิดขึ้นมาได้ ทุกคนนะคะ สามารถ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายได้ แล้วก็น้องจี้มีเพจ Facebook ใหม่นะคะ คือจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะ เวอร์2นะคะ V มี V dot นะคะ แล้วก็2นะคะ V จุด แล้วก็2อะไรเงี้ย ใช่ ทุกคนสามารถไป กดไลค์เพจได้นะคะ น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะจ๊ะ เป็นเพจ Facebook นะคะ ก็จะมีลงอะไรคอนเทนต์อะไรต่างๆ หรือบอกโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนได้นะคะ สามารถติดตามได้หลายช่องทางเลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ไปที่ @genz88 ก็ได้นะคะ แล้วก็พร้อมตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สอบถามอะไรต่างๆนานาได้เลยนะคะ ยกเว้นยืมตังค์นะคะ ไม่มีตังค์ให้ยืมเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ <laughs> บ้า ก็ยังไงดีก็คือ ก็นั่นแหละทุกคนก็สามารถไปพูดคุยกันได้นะคะใช่แล้วก็เหมือนคลิปก่อนๆที่ได้ลงไปอ่ะทุกคนก็มันเป็นเว็บเอเย่นใช่ไหมทุกคนก็ระวังด้วยนะคะช่วงนี้เว็บเอเย่นมันก็ระบาดเนาะแล้วก็เป็นห่วงนะคะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้มันด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเว็บเอเย่นขึ้นมาเยอะนะคะเป็นคือเว็บเอเย่นที่จี้เล่นอ่ะมันจี้ไม่ค่อยได้เล่นเว็บนี่ไงจี้เล่นแต่เว็บตรงอะไรเงี้ยก็คือเว็บที่จี้เล่นก็คือเว็บที่ เนี่ยที่จี้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ทุกคนสามารถ add ไปแล้วก็ไปเล่นเกมที่จี้เล่นได้เลยนะคะก็จะมีลิงก์อยู่นะคะเข้าไปสอบถามได้เลยแล้วเขาจะมีให้นะคะแล้วก็เหมือนจี้ก็จะเล่นเว็บตรงเท่านั้นนะคะ จี้เล่นไปประจำด้วยนะคะแล้วก็ไม่นี่ด้วยเรา bet เพิ่มเป็น400คิดออกแหละ bet 400แล้วกดต่อ auto ต่อเลยค่ะเท่าไหร่ดี auto 50โอเคไปต่อค่ะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อเรามาม้วนต่อดีกว่าทุกคนว่า น้องชื่อเกมอะไรวะ Groundhog Harvest นะคะ Harvest อันนี้ปะวะ Harvest อะไรประมาณนี้นะคะก็ไม่แนะนำนะคะทุกคนเว็บเอเย่นไม่แนะนำเลยนะคะไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าจี้ก็ขออุบไว้แล้วกันเนาะมันก็ เป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันเนาะค่ะ ส่วนเว็บจี้ที่เล่นประจำก็จะเป็นเว็บนี้เลยนะคะทุกคนก็สามารถ กดเข้าไปเล่นได้นะคะอยู่ลิงก์อยู่ใต้ description นะคะเป็นลิงก์เล่นเกมนะคะสามารถกดไปได้เลยนะคะเดี๋ยวจี้จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ด้านล่างเลยนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าเว็บจริงเว็บตรงเป็นยังไงนะคะก็สามารถดูจี้แล้วก็กดลิงก์ที่จี้เล่นใต้ description ได้เลยนะคะของจริงของแท้แน่นอนรับประกันนะคะ คือข้อเสียของเว็บเอเย่นมันก็บางทีเราได้อะก็อย่างที่จี้บอกไปว่าพอเรามันก็เป็นมีคลิปให้ดูแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบ พอเราได้เงี้ยมันอาจจะโดนแบบคือนึกออกปะเขาอาจจะไม่ได้อะไม่ได้เงินอะเข้าใจใช่ปะหรือต่างๆว่าแบบเกิดเว็บค้างอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาทุกคนเห็นปะว่าเวลาเว็บมันค้างมันเป็นยังไงอะ คือจี้อุตส่าห์เข้า free spin แล้วมันเป็นแบบ ไอ้เหี้ยมันหลุดอะทุกคนมึงเหี้ยปะคือวันนั้นกูโกรธมากเลยนะเว้ยแบบโกรธแบบอีสัตว์ขอร้องคือแบบเหมือนจะบ้าตายอะอีเหี้ยขออนุญาตด่าว่า10ทีประมาณนั้นเลย แล้วก็ทำไงไม่ได้มันก็เราก็ลองเล่นให้ทุกคนดู ว่าข้อเสียของเว็บตรงเอ้ยข้อเสียโอ้โหข้อเสียเว็บตรงข้อเสียของเว็บเอเย่นอ่ะมันเป็นยังไงแล้วก็เว็บตรงอ่ะมันดีกว่ายังไงเห็นไหมจี้เล่นอ่ะไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยแบบ ก็ลื่นไหลตลอดเวลาแต่ว่าได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะก็ว่ากัน แต่เมื่อกี้ กูมีความรู้สึกว่าเหมือนเงินกูเริ่มมาแล้วแต่พอกูเล่นต่อเงินกูเริ่มหดแหละทุกคนเรามาดูกันนะคะว่า ทริคที่จี้เล่นตลอดว่าถ้าได้เงินแบบได้พอใจแล้วอ่ะให้ควรหยุดเล่นเข้าใจใช่ปะพอได้แบบพอใจแล้วอ่ะก็หยุดเล่น นะคะหยุดเล่นแล้วก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นเถอะเนาะแต่ว่า ถ้าเล่นต่อมันจะเป็นยังไงมาทายกันนะนี่จี้เล่นต่อนะคะ ตอนนี้ auto อยู่ที่ 35 นะคะ เป็นน้องกระรอกใส่ปลอกคอนะคะ ปลอกคอแบบเก๋ๆนะคะ แล้วก็น้องกระรอกชูกล้ามขึ้นมา2กล้ามนะคะ แบบสุดปัง อ่ะ ก็ไม่ได้อะไรนะคะ อ่ะ ขอโทษทีนะคะ เหมือนมีเสียงYouTube ไม่พรีเมียมเข้ามานะคะ อาจจะได้ยินกันบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อความปังอรรถรสไง เรียวปะล่ะ เรียวจริง บอกรู้ให้เล่นเล่นให้ดูก็ให้เล่นให้ดูจริงๆ เรียวๆ ไม่ได้ตอแหลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ดูเอานะคะ เพราะว่าเล่นกันจริงๆนะคะ ไม่ได้ล้อเล่นเลยนะคะ เล่นให้ดูแบบตรงๆ เก๋ๆ กดกันไปต่อเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นั่งมองมันไปเรื่อยๆนะคะ กับไอ้กระรอกชูกล้ามนะคะ ว้าวว้าวว้าว อุ๊ย ไม่ร้องเพลงนี้นานแล้วว่ะ ทุกคน ไม่ร้องเพลง ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย เอ้ย ว้าวว้าวว้าว กูจะขึ้นฝาด 25,000 บ้างไหมเนี่ย ก็ตอนแรกขึ้นไป 26,000 แล้วปะ เนี่ยเล่นต่อ ผลของการเล่นต่อนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวลองดูเผื่อมันฟุกขึ้นมาแบบ เฮ้ย เข้า free spin ขึ้นมามันก็เก๋อยู่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แนะนำให้เล่นเว็บตรงเว็บจริงนะคะ ถ้าไม่ใช่เว็บตรงเว็บจริงจะเป็นเว็บเอเย่นเนี่ย ไม่สนับสนุนเลยนะคะ ไม่แนะนำเลยนะคะ ดูผลที่จี้เจอมันเป็นยังไงทุกคนก็เห็นกันอยู่นะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่มาแล้วน้องกลับมาแล้ว โอเค เล่นต่อมันก็ไม่เสียหายเนาะ ก็เล่นต่อไปนะคะ <laughs> ก็อย่างที่ทำเตือนนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่น แต่ว่าถ้าจะเล่นนะคะ ก็เล่นแบบหอมปากหอมคอ เล่นพอแบบสนุกสนุกนะคะ ถือว่าลองนะคะ อรรถรสของชีวิต แต่ถ้ารวยก็มาแบ่งกันบ้าน โอนตังมาให้ได้นะคะ ทุกคนจนเหมือนกันค่ะ <laughs> โอ้ สถานการณ์โควิดก็อย่างนี้แหละทุกคน เข้าใจปะ สถานการณ์โควิดเราก็หาอะไรทำแก้เครียดแล้วกันเนาะทุกคน แต่เกมนี้เล่นงงๆเหมือนกันนะ นี่ก็กดไปเรื่อยๆเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไง อ่ะ อุ๊ย เนี่ยพริกหยวก แต่ก็ได้ไม่เท่าไหร่นะคะ อีสัตว์อุตส่าห์คูณ2แต่ไม่ให้อะไรกูเลย อีเวนแม่เย็ด หน้าหนังหี หน้าหนังหี เออ นะคะ ฝากไปด้วยนะคะกับ Gen Z88 นะคะ น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กุ้งกิ้ง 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 กิ้ง ให้น้องจี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อไปนะคะ เอางี้ดีกว่า พูดน้ำไหลไฟย้อยเหมือนกันนะกูเนี่ย ก็แบบถือว่าเป็นแบบกำลังใจดีๆให้น้องจี้ได้ทำคลิปต่อๆไปถึง EP ละ 3,000 นะคะ EP ที่ 3,000 ดูกันไหวปะ <laughs> ดูกันไหวหรือเปล่า บอกกันมาแค่นี้ สามารถมาพิมพ์พูดคุยกันที่คอมเมนต์ของYouTube ได้นะคะ น้องจี้ก็จะรอทุกคนอยู่ที่ท่าน้ำเสมอ บ้าบอ ทุกคนก็มาพิมพ์คุยกันได้นะ เหงาอะ แบบว่าก็อยากแบบให้ทุกคนแบบ เอ้ย มาแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างงี้ก็ได้ แบบ เอ้ย น้อง เฮ้ย จี้ นี่เล่น นี่เป็นอย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้นะ อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย เข้า scatter ปะเนี่ย เข้าปะวะทุกคน อ่ะหาให้ดูเลยหนึ่ง โอเค scatter คูณ5ไปด้วยนะคะ เริ่ม start start ไปค่ะ start start ค่ะ start อีสาดไม่ให้อะไรเลยรออีดอกทอง อีดอกทองนายนังเฮเหยียดแม้มบวดดอ ไปต่อนะคะ ไม่ต้องรอช้านะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ต่อเลยค่ะ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ทุกคนเข้าใจปะ ได้มัน ได้มัน ได้มันติดเหงือก ได้เบือกติดฟัน 35,000 นะคะตอนนี้ อาค่ะ หาวให้ดูเลยหนึ่งทุกคน <laughs> กันเองปะล่ะ ก็เล่นจริงๆอะ โอเค 37,000 แล้วค่ะทุกคน มันก็ไม่ได้ ก็เลิศอยู่เด้อ เราก็กดไปหน่อยเนาะ ไปสิ ไปสิคะ รออะไรล่ะคะ คูณ12ไปเลยสิคะ ไปสิเลยสิ สิคะ ไปสิคะ ไปสิคะ ไปเลย ไปเลย ไปสิคะ ไปเลย ไปเลย ไปสิคะ ลุยค่ะ ลุยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายด้วยนะคะ วันนี้เราได้ไป 40,000 นะคะ จากทุน 10,000 นะคะ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ได้กำไรมา 30,000 ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะคะ ก็โอเค เก๋ๆเลยนะคะ 40,000 ของเรานะคะ ถ้าเล่นกันต่อไปกูจะเหลือเท่าไหร่คะ ถ้าเล่นกันต่อนะคะ ดูให้มันหมดออโต้นี่แหละ ดูว่ามันจะได้สิ้นสุดสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ไปต่อนะคะ อ้าว เข้าสปินอีกรอบนี่กูไหว้กีมเลยนะ นะ Groundhog Groundhog กระรอกน้อย กระนักร้อยหีแปร อ่ะ ไปค่ะทุกคน อยู่กันกับ Gen Z88 นะคะ น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายด้วยเด้อ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อ ต่อ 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 ต่อไป ทุกคนเข้าใจใช่ปะ เราก็แบบเหลืออีก7ทีกำลังดีนะคะ 3น้ำนะคะ เอ้ย อะไรอะ เวไหนเนี่ย อันนี้เวไหนอะ อันนี้เวลามกปะเนี่ย ล้อเล่นนะคะทุกคน เราก็จะมาหาทุกคนอีกเป็นอย่างเคยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Gen Z88 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมัน กูว่านางตังตังเริ่มจะหมดแล้ว เดี๋ยวหมดออโต้เดี๋ยวคือก็พอแล้ว ก็ฝากไปด้วยนะคะกับ Gen Z88 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวพอหมด1ทีปุ๊บกูเลิกเล่นแหละ พออีดอกเดี๋ยวมันไม่คืนเนาะ อีสัตว์ อ่ะ ค่ะทุกคนขอบคุณมากๆที่ชมนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันนะครับ